ตอนนี้มาถึงสถานีสะพานตากสินแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่บนสถานีมองไปไกลๆนู่นจะเห็น เอเชียทีคนะครับ อยู่ไกลๆ ครับด้านนั้นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็จะเห็นตึก อยู่ริมเจ้าพระยาเป็นตึกสูงใหญ่ๆนะครับ อันนี้ทางออกเดินลงไปด้านล่างนะครับ
ใครไหมคะ
แถวนี้ก็ มีบรรยากาศของ การลอยกระทงครับจะมองเห็นกระทงอยู่ มีขายอยู่
มอไซค์ไหมคะ มอไซค์ไหมครับ
อันนี้พี่เขากำลังทำกระทงใบตองอยู่ เป็นแบบแนวธรรมชาติครับ ลดโลกร้อน ตอนนี้ยืนอยู่ตรงท่าเรือสาทร ด้านนี้ก็จะมองเห็น แม่น้ำนะครับ แล้วก็โรงแรมใหญ่ๆทางฝั่งนู้นน่าจะเป็นไอคอนสยาม ครับน่าจะเป็นไอคอนสยามครับฝั่งนู้น อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบๆครับ อันนี้ให้ดู ที่ท่าเรือสาทรนะครับมี เรือของ โรงแรม มา รอบริการผู้โดยสาร อันนี้บรรยากาศมุมกว้างนะครับ ที่ท่าเรือสาทร ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอีกด้านหนึ่งของท่าเรือนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นมุมกว้างเห็นเรือ ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และที่เห็นนั่นก็คือสะพานสาทรที่อยู่ด้านบนนั่นนะ